เราได้ปลาเยอะมาก สวัสดีครับ พบกับช่อง SA วันนี้เราจะมาจับปลา EP 2 ไปกันเลย ได้ปลาแล้วหนึ่งตัว ได้เยอะมากครับทุกคน สวยมากครับทุกคน ได้เยอะมากครับทุกคน ได้แล้วครับ เยอะมาก อันนี้เราได้ปลากัดครับ ได้แล้วครับ อีกห้าตัวครับ ได้ปลาแล้วห้าตัวเยอะมาก ได้แล้วครับ ได้แล้วครับหนึ่งตัว นี่ได้อีกครั้ง แป๊บเดียว baca. ได้แล้วครับหนึ่งตัว ได้เยอะมากครับทุกคน Di tu lagi lagi banyak Pak Yeda.
ตอนนี้เราถึงที่บ้านแล้ว เราได้ปลาประมาณ 50 ตัว เราได้ปลาเยอะมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย